สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับสู่รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้พบกับคุณครูฮัฟซอฮ์ ฮะยีนาเวนะคะ ยังจำคุณครูได้ไหมเอ่ย ค่ะ สำหรับวันนี้นักเรียนจะเรียนเรื่องใหม่นะคะ เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ตรงนี้อ่านว่าชาตินะคะ ไม่อ่านว่าชาตินะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ ไปกันเลยอ่า สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยอะไรเอ่ย หน่วยที่สี่เรื่อง เรื่องอะไรคะ อ่า เรื่องสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่สำคัญ อ่า เดี๋ยวนักเรียนดูที่ตัวจอนะคะ เส้นๆนะคะ ตรงนี้ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ อ่านตามคุณครูค่ะ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย ตรงนี้นักเรียนจำดีๆนะคะ ชาติ อ่านว่าชาติอย่างเดียว ไม่ ไม่อ่านว่าชาตินะคะ อ่านว่าชาติไทย อ่ะ อ่านตามอีกรอบนึงนะคะ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เก่งมากเลยค่ะ อ่า สำหรับตัวชี้วัดของหน่วยที่สี่นะคะ อธิบายความหมายความสำคัญ อธิบายความหมายความสำคัญของสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทยและปฏิบัติตนได้ถูกต้อง อ่า สำหรับวันนี้เราจะเรียนสามหัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกก็คือ ความหมายและความสำคัญของชาติไทย สอง การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สาม เอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทย ของชาติไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนหัวข้อที่เป็นสีชมพูนั่นคือความหมายของชาติไทยนะคะ โอเค อ่า โอเค ก่อนที่เราจะเรียนเข้าสู่เนื้อหาให้นักเรียนลุกขึ้นยืนเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายกันก่อนเรียน พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ลุกขึ้นยืนเลยนะ โอเค ยืนเลยนะคะ ทำเล่น ทำพร้อมกับวิดีโอเลยนะคะ อ่าเป็นไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ยอ่าใครอยากเล่นอีกอยาก ออกกำลังกายอีกรอบนึงนะจะสามารถจะดูย้อนหลังได้นะคะเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ อ่าสำหรับหัวข้อวันนี้เราจะเรียนเรื่องความหมายและความสำคัญ ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องความหมายของสัญลักษณ์นะคะคำว่าชาติไทยคืออะไร เราอยู่ประเทศไหนเอ่ย ประเทศไทยอ่านักเรียนต้องตอบให้ได้ว่านักเรียนอยู่ประเทศไหน ประเทศไทยอ่าก่อนที่จะเราจะเรียน เรื่องสัญสัญลักษณ์ ให้นักเรียนเรียนรู้ความหมายก่อนคำว่าสัญลักษณ์คืออะไร สัญลักษณ์ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ โอเคเก่งมากค่ะ หมายถึงสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้แทนความหมายของอีกสิ่งหนึ่งอ่าคำว่าสัญลักษณ์ กำหนดให้นักเรียนรู้จักอย่างเช่นตัวอย่าง ตัวอย่างอย่างเช่นนักเรียนเวลานักเรียนขับรถขับอาเห็นเราไปกับคุณพ่อขับรถใช่ไหมนักเรียนเห็นจราจร มีสีมีกี่สีเอ่ย สามสีนั่นเองเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนสามารถที่จะดูรูปข้างล่างได้นะคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย สีแดง สีเหลือง แล้วก็สี สีเขียว อ่า ตรงนี้คือสัญลักษณ์สีแดงหมายถึงอะไร สีเหลืองหมายถึงอะไร และสีเขียวหมายถึงอะไร ตรงนี้เขามีมีความหมาย ไม่ใช่ว่ามี มีความหมายอย่าง มีสีอย่างเดียวแต่ไม่มีความหมาย ซึ่งครูขอถามนักเรียนนะคะ สีแดงในจราจรเวลาขับรถสีแดงหมายถึงอะไรเอ่ย หยุดจอดใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยค่ะ และสีเหลืองคือ ระวังเก่งมากเลยค่ะ และสีเขียวล่ะคะ ไปเลย ใช่แล้ว อ่าเรามาดูรูปที่อีกรูปที่สองก็คือรูปอะไรเอ่ย อ่าสมมตินักเรียนไปห้องน้ำจะมีรูปห้องผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมห้องน้ำผู้หญิงหรือผู้ชายนักเรียนสามารถที่จะดูที่รูป รูปอันนั้นใช่ไหมคะอ่าเวลาจะเข้าห้องน้ำก็ต้องสังเกตสัญลักษณ์เพราะนักเรียนใช้สัญลักษณ์ในการดู เพราะว่าถ้านักเห็นนักเรียนอย่างที่นักเรียนไปห้องน้ำนักเรียนไม่ ไม่ต้องถามคนอื่นและนักเรียนสามารถที่จะดูสัญลักษณ์ที่เขาแปะไว้หน้าห้องน้ำแล้วว่าสัญลักษณ์ห้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโอเคนะคะอ่ามาดูสัญลักษณ์ของชาติไทยเหมือนกันเมื่อกี้สัญลักษณ์ทั่วไป อันนี้มาดูสัญลักษณ์ของชาติชาติไทยต่อ หมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น ซึ่งในโลกนี้มีหลายประเทศมาก นักเรียนจะ พอนักเรียนเจอผู้คนมากมายแล้วก็จะสับสนดังนั้น นักเรียนอยากรู้หรือหรือนักเรียนจะรู้ได้ได้อย่างไรว่านี่คือประเทศไทยอ่าอย่างเช่นรูปรูปภาพนี้ รูปอะไรเอ่ย ธง ธงชาติไทยเก่งมากเลยค่ะ นี่คือธงธงชาติไทย ซึ่งประเทศอื่นเป็นธงชาติไทยแบบนี้ไหมคะ ไม่เหมือนกันดังนั้นสัญลักษณ์ตัวอย่างเช่นสัญลักษณ์คือธงชาติไทยนี่คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศของเรานะคะ เวลานักเรียนไปต่างจังหวัดไปสถานทูตใช่ไหมนักเรียนก็เห็นธงแสดงว่าอันนี้สถานทูตของไทยโอเค อ่ะ โอเค ก่อนที่นักเรียนจะเรียนรู้ เดี๋ยวครู ก่อนที่จะนักเรียนเรียนไปแล้วว่าสัญลักษณ์ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองฟัง ในนี้นะคะ เรียนรู้ในบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ของป หนึ่ง นะคะ นักเรียนไปดูไปไปพร้อมกันเลยนะคะ
สัญลักษณ์ของธงชาติไทย สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ของธงชาติไทยกัน น้องๆหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าสัญลักษณ์สามสีคืออะไร ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้ที่ห้องเรียนครูการดา จะมีคำตอบเรื่องนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อากาศดีนะคะ ไหนครูลองทดสอบความรู้นักเรียนก่อนเข้าสู่เนื้อหาดีกว่า ฝึกความช่างสังเกตกัน มีใครตอบได้ไหมคะ ว่าธงชาติไทยมีกี่สี
มีสามสีค่ะ
และมีสีอะไรบ้างคะ ใครรู้บ้าง
สีแดง สีขาว สีน้ำเงินครับ
เก่งมากค่ะ แล้วความหมายทั้งสามสีล่ะคะ มีใครทราบหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูมีคำตอบมาบอก
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆ คะ สีต่างๆบนผืนธงชาติมีความหมายดังนี้ค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ ซึ่งหมายถึงพลเมืองไทยทั้งหมด สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นะคะ ดังนั้นธงชาติจึงแสดงถึงเอกลักษณ์ไทยทั้งสามด้านนี้ค่ะ ธงชาติแต่ละแถบสีจึงมีความหมายต่างๆ คือสีแดงนั้นหมายถึงชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมดที่อาศัยในเขตแดนประเทศไทย สีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
ช่วงนี้ชี้แนะ
ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์จะมีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็นห้าแถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ
นักเรียนเคยได้ยินช่วงก่อนร้องเพลงชาติไหมคะ ที่จะมีรุ่นพี่กล่าวว่า ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
หนูเคยได้ยินค่ะ
ผมก็เคยได้ยินในทีวีครับ
และพลอยกับเบิ้มรู้หรือเปล่าว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร
ไม่รู้ค่ะ
ที่รุ่นพี่หรือนักพากย์กล่าวประโยคนี้ก่อนร้องเพลงชาติก็เพื่อให้นักเรียนทุกคน เกิดความภาคภูมิใจ ว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครและระลึกถึงบรรพบุรุษที่ทำศึกสงครามปกป้องประเทศไทยเอาไว้ค่ะ
นักเรียนควรภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ เพราะประเทศไทยเรานั้นมีประวัติที่ยาวนาน มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ อีกจุดเด่นที่คนไทยควรรักษาไว้คือ รอยยิ้ม ความมีน้ำใจค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ซึ่งทั้งหมดที่ครูกล่าวมานี้ ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยที่ควรรักษาไว้ค่ะ นักเรียนคะ เรียนเรื่องสีของธงชาติไปแล้วว่ามีความหมายอย่างไร อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยกันไว้นะคะ ส่วนในครั้งต่อไป เราจะมาฝึกร้องเพลงชาติ และเพลงสรรเสริญพระบารมีกันค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะสำหรับเมื่อกี้วิดีโอเมื่อกี้เข้าใจเข้าใจไหมคะ เข้าใจเออมีการ์ตูนมีนักเรียนกี่คนในนั้นสี่คนนั่นเองอ่าแล้วก็มีคุณครูด้วยอ่าเดี๋ยวครูจะสรุปให้นักเรียนสั้นๆให้นักเรียนเข้าใจอีกรอบนึงนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องธงชาติไทยใช่ไหมคะธงชาติไทยนักเรียนเห็นที่ไหนได้เอ่ย ตรงไหนบ้างที่โรงเรียนที่ไหนอีกอ่าลองสังเกตเวลานักเรียนไปเที่ยวหรือไปไหนนักเรียนจะเห็นธงชาติใช่ไหมคะธงชาติอ่าวันนี้เราธงชาติไทยมีสามให้นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะธงชาติไทย ธงชาติไทย ไม่อ่านว่าชาตินะคะอ่านว่าธงชาติไทย ธงชาติไทยมีสามสีสีอะไรบ้างเอ่ยคือสีแดง สีขาวสีน้ำเงินอ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองหยิบเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนหยิบสีนะเพื่อให้นักเรียนรู้จักว่าสีอะไรสีแดงไหนสีแดง สีแดงนะคะ สีขาวนี้สีน้ำเงินอ่าเก่งมากเลยนักเรียนต้องรู้อันดับแรกนักเรียนนักเรียนป หนึ่ง ต้องรู้จักสีแล้วนะคะสีอะไรบ้างนี่สีอะไรนะคะควรแยกแยะให้ได้โอเคธงชาติไทยมีสามสีมีกี่แถบเอ่ยมีห้าแถบไหนห้าแถบหนึ่งสองสามสี่ห้า มีธงชาติไทยมีรูปทรงคล้ายรูปอะไรคะรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่าเดี๋ยวภาระงานเดี๋ยวครูจะให้วาดรูปธงชาติด้วย เอามาดูความหมายแต่ละสีนะคะสีแดงหมายถึง ชาติ อ่านตามคุณครูค่ะสีแดง หมายถึง ชาติจะไม่อ่านว่าชาตินะคะจำไว้สีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึง ศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์อ่าซึ่งในวิดีโอเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ยมีธงคำว่าธงชาติมีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรเอ่ยธงไตรรงค์คำว่าไตรคือสามรงค์คือสีสีคือธงสามสีนั่นเองนะคะจำไว้ ธงชาติไทยมีชื่ออีกเรื่องชื่อหนึ่งว่าธงไตรรงค์ธงสามสีนั่นเองนะคะซึ่งในประเทศไทยของเรามี ผู้คนนับถือแตกต่างกันศาสนาใช่ไหมคะมีศาสนาอะไรบ้างเอ่ยศาสนา อิสลาม ไทยพุทธพุทธ คริสต์นะคะนี่แหละของประเทศไทยไม่ใช่มีศาสนาพุทธอย่างเดียวจะมีแตกต่างกันซึ่งถามว่าเราอยู่ด้วยร่วมกันได้ไหมได้นั่นแหละเราต้องอยู่ร่วมกันให้ได้เพราะเราเป็น คนไทยต้องรักกันนะคะโอเคแล้วพระมหากษัตริย์นะคะตอนนี้รัชกาลที่เท่าไหร่เอ่ย รัชกาลที่สิบอ่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะได้เรียนว่าพระมหากษัตริย์ของเรามีกี่ท่านแล้วตอนนี้อยู่รัชกาลที่สิบชื่ออะไรโอเคนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์วันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ครูจะให้นักเรียนเปิดสมุดเขียน ขีดเส้นหน้าให้เรียบร้อย เขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนด้วยลายมือทุ่งมหาเมฆนะคะ โดยที่นักเรียนให้นักเรียนเขียนตามแบบตัวอย่างนะคะ พร้อมวาดรูปธงชาติระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดให้ตรง เพราะตรงกลางอย่าลืมนะคะ ตรงกลางใหญ่กว่าสีอื่น นักเรียนดูเส้นหนึ่งบรรทัดหนึ่งสีหนึ่งบรรทัดหนึ่งสี ซึ่งสีน้ำเงินสองบรรทัดเลยนะคะทำให้สวยงามเลย โอเคไหมคะ อย่าลืมฝึกเขียนพลางๆ ฝึกอ่านพลางๆ ค่ะจะได้เก่ง หมดคาบแล้วพบกันใหม่ครั้งนะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ